สำหรับใน step ที่1นะครับใน step ที่1เลยนะครับจังหวะที่เราจะเตะวงหน้านะครับ จะเตะวงหน้านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราควร ฝึกเตะครึ่งรอบก่อนนะครับฝึกเตะครึ่งรอบก่อนนะฮะฝึกเตะครึ่งรอบเพื่อ ทำความคุ้นเคยนะครับฝึกเล่นข้อนะครับฝึกใช้ข้อนะฮะจังหวะเตะวงหน้าต้องใช้ข้อเท้านะครับใช้ข้อเท้าเป็น ตัวช่วยนะครับใช้ข้อเท้าเป็นตัวช่วยในจังหวะเกมเตะนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกกันเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่นะฮะ ในจังหวะต่างๆนะครับจังหวะที่ เราจะเตะวงหน้านะครับ เราอาจจะทำองศานะครับ องศานะครับประมาณ อาจจะ 45 องศานะครับ45 องศานะฮะอย่างเช่นนะครับ เรายืนนะครับ ผมยืนตรงหน้า กล้องนะครับผมยืนตรงนี้นะครับนี่คือ90 องศานะครับจังหวะเราเตะนะครับ อาจจะประมาณ 45 นะครับ45 องศานะครับ45 องศาเพื่อ ให้มีองศาในการเทคและบิดตัวเตะนะครับ จังหวะนะครับใน step แรกก็คือวันนี้นะครับเราจะเอาแค่ 2 จังหวะพอนะครับ2 step นะครับก็คือเตะครึ่งรอบแล้วก็กระโดดขึ้นเตะเลยนะครับ โอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ จังหวะที่เราโยนนะครับเราโยนนะครับประมาณ45 องศานะครับจังหวะเราฝึกนะครับส่วน สำหรับพี่ๆท่านใดที่สามารถปฏิบัติได้แล้วนะครับ อาจจะขยับจาก45นะครับมาเป็น จังหวะ70 80 หรือ90นะครับ เราค่อยๆปฏิบัติไปนะครับค่อยๆทำไปนะฮะเพื่อ save ตัวเองด้วยนะครับใครสำหรับใครที่ทำครั้งแรกนะครับใครที่เริ่มทำครั้งแรกก็ ทำตามที่ผมแนะนำนะครับน่าจะดีที่สุดนะครับ45นะครับอาจจะ60ก็ได้นะครับ60 45นะครับ แล้วหลังจากที่เราเกิดความชำนาญแล้วนะครับเราค่อยมาพัฒนา มาเป็น90ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ในจังหวะเตะครึ่งรอบนะครับเราโยนอย่างที่ผมแนะนำนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ กำลังฝึกเตะวงหน้านะครับแนะนำให้ เตะครึ่งรอบก่อนนะครับจังหวะที่ผมโยนพี่ๆน้องๆสังเกตนะครับ ผมโยน45องศานะครับจังหวะที่ผมโยนนี่คือ45องศาก่อนนะครับเพราะว่า ความสามารถนะครับในการฝึกของ เราแต่ละบุคคลนะครับ ไม่เท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถือว่า ผมแนะนำให้ฝึก 60 45 ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ สามารถพัฒนาในจุด 60 และ 45 องศาได้แล้วนะครับ เราค่อยพัฒนามาเรื่อยๆครับมาถึง 90 องศานะครับค่อยว่ากันนะฮะเมื่อถึงจุดนั้นนะครับ สำหรับนะฮะ ใน step ที่1ครับคือจังหวะโยน เตะครึ่งรอบนะครับ 45 องศาก่อนนะครับคือวันนี้นะครับผม มาแนะนำในจังหวะที่โยน ขึ้นเฉียง 45 องศาแล้วก็ take เตะนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกแบบ ครบรอบเลยนะครับเตะครบรอบจังหวะ เตะวงหน้าจริงๆนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับโอเคนะครับ ใน จังหวะที่2นะครับคือ step ที่2ก็คือเราจะ take ตัวเตะนะครับเตะครบรอบเลยนะครับเป็นจังหวะเหมือนเดิมครับเราจะ เริ่มจาก 60 องศา 45 องศาก่อนนะครับเมื่อเราสามารถปฏิบัติจนเกิดความชำนาญแล้วนะครับเราค่อย มาฝึกแบบ 90 องศานะครับวันนี้ผมจะแนะนำที่ 60 และ 45 องศานะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาใน รูปแบบที่เราสามารถเกิดความชำนาญและก็สามารถต่อยอดไปในถึง จังหวะที่ องศาก็คือ 90 องศาได้นะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไป โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ หลังจากที่ดูคลิปไปแล้วนะครับในจังหวะเมื่อสักครู่นี้ก็คือ จังหวะที่ผมโยนเตะนะครับ เป็นจังหวะจาก 60 45 นะครับและบางจังหวะก็จะมี ตรงหน้านะครับประมาณเกือบ 90 องศานะฮะก็ถือว่า พี่ๆน้องๆนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆพัฒนานะครับในจังหวะที่ผมได้แนะนำไปนะครับก็คือจังหวะที่ผมแนะนำจริงๆก็คือ อยากจะให้ทำในจังหวะที่ 60 และ 45 องศาก่อนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ป้องกันอาการบาดเจ็บต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามมาทีหลังนะครับ เพราะว่า ความสามารถนะครับในการฝึกนะครับ คนเรานะครับไม่เท่ากันนะฮะแต่ว่าถ้าเราฝึกซ้ำๆนะครับ ฝึกซ้ำๆจนเกิด ความชำนาญ ผมเชื่อว่า พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สามารถทำได้เหมือนนักกีฬาชื่อดังท่านนั้นแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สำหรับ คลิปนี้พี่ๆน้องๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ผมครูก้องบุรีรัมย์นะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้กับเพจช็อตเด็ดตะกร้อนะครับสำหรับวันนี้ครับ การแนะนำเตะวงหน้านะฮะขอปิดคลิปนะครับ แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้เพจช็อตเด็ดตะกร้อด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ ขอบคุณครับ